สวัสดีครับ วันนี้ผมลากอน จะมาสอนวิธีการตั้ง Macro Sniper ของเมาส์ Neolution E-Sport iFRiT หลังจากที่เราซื้อเมาส์มาแล้วแกะกล่องเรียบร้อย แล้วก็มาลง driver ให้เมาส์ตัวนี้ครับ พอลง driver เสร็จก็จะได้หน้าตา ของ driver ครับ ประมาณนี้ เริ่มแรกครับให้เราไปที่ จี เอ็กซ์ Core Option ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ มาที่เลขเก้าครับ แนะนำให้ ตั้ง Macro ไว้ที่ปุ่ม เลขเก้านี้นะครับ คลิกเล็กๆครับ ปุ่มเล็กๆตรงคลิกซ้ายครับ มาที่เลขเก้าครับ เริ่มแรกครับเป็น double click ให้เราคลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ครับ ไปที่ Assign Macro Macro Manager อ่า แล้วเราก็กด New เพื่อ ตั้งชื่อ วันนี้เราจะเล่น Barrett ครับ ก็ตั้งไปครับ Barrett กด Enter ครับ แล้วก็มาที่ Start Record ครับ คลิกหนึ่งครั้ง อ่า ผมขอเลือกปุ่มนี้ว่า วงเล็บสี่เหลี่ยมขวาแล้วกัน ก็กดวงเล็บสี่เหลี่ยมขวาไปหนึ่งครั้ง วงเล็บสี่เหลี่ยมซ้ายหนึ่งครั้ง เลขสามหนึ่งครั้ง เลขหนึ่งหนึ่งครั้ง อ่า แล้วจากนั้นครับ กด stop โอเค แล้วเราก็มาที่เลขเก้าครับ เหมือนเดิมครับ จากตอนแรกที่มันเป็น double click ครับ มาที่ assign macro เปลี่ยนเป็น Barrett อ่า ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป มาที่ apply ครับ กด แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วกดโอเคครับ เราก็จะมาลองดูครับว่า กดแล้วมันจะได้ไหม ก็ลองกดครับหนึ่งทีครับ ขึ้นมาสี่อ่า เว้นวรรค เว้นวรรค กดหนึ่งครั้งครับ ขึ้นมาสี่ อีกสักรอบ กดหนึ่งครั้งครับ ขึ้นมาสี่ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ แปลว่าเราตั้ง Macro เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่หมดครับ สมมุติหากเราตั้งเสร็จเรียบร้อยกด Apply และโอเคเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามาลองที่ Notepad พอกดปุ๊บ มันไม่ขึ้น มันไม่พิมพ์ให้อัตโนมัติ ให้เรามาที่ จี เอ็กซ์ Core Monitor นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปหนึ่งครั้ง ติ๊กๆไป แล้วก็มาลองดูใน Notepad อีกครั้งหนึ่งครับว่ามันได้หรือยัง อ่า อย่างนี้มันก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้ว การตั้ง Macro ของ Barrett หรือ Sniper ครับ ในเกม PointBlank ก็จะประมาณนี้ครับ เข้ามาสู่ในตัวเกมของ PointBlank ครับ ก็หลังจากที่เราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ เข้าเกมมา ลองมากดในเกมดูว่ามันได้หรือเปล่า หนึ่งครั้งครับ ได้ครับ เว้นวรรคหน่อย หนึ่งครั้ง โอเค ได้ หนึ่งครั้ง ได้ครับ แต่หลายคนครับ อาจจะสงสัยว่า ไอ้วงเล็บสี่เหลี่ยมซ้ายขวาเนี่ย เอามันมาทำไม ทำไมไม่ตั้งคลิกซ้ายคลิกขวาเอา อย่างที่บอกครับว่า driver ของ Neolution E-Sport iFRiT ตัวนี้มันมีอาการบั๊กอยู่ ซึ่งทีมงานก็กำลังแก้ไขครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหน แต่ครับ มีผลกระทบไหม ขอตอบเลยว่าไม่มีครับ เราสามารถมาแก้ไขการตั้งค่าได้ในเกมครับ โดยที่ไปที่ตรงนี้ครับ การตั้งค่าครับ อ่า มาที่การบังคับ เลื่อนลงมาครับ จะเห็นตรงนี้ครับ ใช้อาวุธเมาส์ปุ่มซ้าย ใช้ความสามารถเมาส์ปุ่มขวา ให้เราเปลี่ยนเป็นครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ใช้อาวุธ ดับเบิลคลิกไปครับว่าให้เปลี่ยนเป็น วงเล็บสี่เหลี่ยมซ้าย เมาส์ปุ่มขวาครับ ดับเบิลคลิกไป วงเล็บสี่เหลี่ยมขวา ตรงนี้ครับ เราจะเปลี่ยนมัน วงเล็บสี่เหลี่ยมซ้ายครับ ก็จะเป็นการยิงครับ วงเล็บสี่เหลี่ยมขวาครับ ก็จะเป็นการซูม และที่เราตั้งมาครับ สี่เหลี่ยมขวา สี่เหลี่ยมซ้าย สาม หนึ่ง ก็จะเป็นซูมยิง มีดปืน ซูมยิง มีดปืน เดี๋ยวไปลองดูครับ ในเกม ลุย ในนี้ครับ ขอยิงในโหมดบอทแล้วกัน อ่า หนึ่งตัว โอ้ยิงไม่โดน อ๋อยิงไม่โดนอีกแล้ว อ่ะโดนแล้ว อ๋อไม่โดนเลยเว้ย อ่าลูกหมด มาแล้วมันมาแล้ว อ่า โดนแล้ว มันจะประมาณนี้ครับ กดคลิกที่เดียวครับมันจะซูมไม่เสร็จสับนะครับ แต่ผมยิงไม่โดนครับ ผมกากจังเลยแน่ ไม่ใช่ผมยิงไม่โดนครับ มันวิ่งเร็วไปครับนะ มาข้างหลังผมอีก อ่า นี่ไงสองตัวลวด นี่ไง นี่ไง ไกลๆไกลๆก็โดนครับนี่ไง โอเค จะประมาณนี้ครับ จะยิงได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ หนึ่งปุ่มครับจะยิงให้เลยครับ ซูมยิง มีดปืน นี่ครับ แต่ครับข้อเสียอาจจะมีนิดนึงครับ เราจะกดคลิกซ้ายคลิกขวาอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเรามาตั้งค่าเป็นปุ่ม สี่เหลี่ยมตรงนี้แทนแล้ว นี่ครับพอผมกด วงเล็บสี่เหลี่ยมซ้ายครับ มันก็จะยิง วงเล็บสี่เหลี่ยมขวามันก็จะซูม อ่าแต่พอเรามากดคลิกซ้ายคลิกขวาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ยิงได้เหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับไม่โดนครับนี่ครับ มันวิ่งเร็วไปครับอ่าตายนะครับอ่า จะประมาณนี้ครับ การตั้ง Macro ของ Neolution E-Sport iFRiT ตัวนี้ ดีไหมล่ะเนี่ยหนึ่งปุ่มเนี่ยเนี่ยซูมยิงให้เลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย โหสุดๆ